เมื่อกี้เห็น ทำคนนิ่งๆเท่านั้นแหละ พี่หยกไม่นิ่งปุ๊บแล้วพี่ไก่พี่ต้นจี้พี่หยกเลยจี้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 
โอ้เหนื่อยชิบหายเลยตบ
ลงลงลงเพิ่มลงลง
ตบก็รับได้แล้วก็ไม่รู้อะไร
พี่พี่ก็ไม่อยากเลยแต่มันต่อหน้าต่อตา
ทำอะไรก็ดีไปหมดโอ้โหแม่งอะไรตบก็ไม่อยู่อะไรก็ไม่อยู่
ใช่พี่
เออ อะไรก็ดีไปหมด ตบนู่นรับ ไม่ได้
ลูกนี้แรงมันมาพี่
เหนื่อยชิบหายเลย
แต่ก็ยังปวดอยู่นะยังไม่เต็มร้อย
มีแรงมาหลังๆพี่ก็ต้องหยอดอย่างเดียวละเพราะพี่ตีไม่ถึงแล้ว
ไม่ผมว่าตอนตอนท้ายอ่ะ สาดผมสาดเยอะก่อนเพราะว่า เพราะเราเราเรากระชากก่อน
ใช่มันได้เปรียบแล้วเพราะว่ามาหลังๆพี่พี่ก็ต้องหยอดแล้วเพราะว่าตีไม่ถึงหลังแล้วไง
เรา เขาลาก พี่หยก error เยอะไปหน่อย วันนี้วันนี้วันนี้เฮียแก error หน่อย แต่ตอนเล่น
ไม่มันมีคนเรียกจะจ่ายตังค์ไง
จ่ายตังค์
เออแกไม่มีสมาธิเห็นอยู่สองครั้งอ่ะ ที่นุ้ยครั้งหนึ่ง ตอนที่หยกเล่นอยู่ตรงข้ามกับพี่ต้นแล้วลากตีรับ จะตายอ่ะตอนนั้นก็แม่นจังเลยอิตาหยกแม่นแม่น
ทำอะไรก็ดีนะ ใจยัง
วันนี้ทำไมคนเลิกกันเร็วจังวะ
หมดแรง
คนน้อยอ่ะ
เออคนน้อยมันก็เล่นเยอะ
ปุ๊บไม่เล่น เหนื่อยดิ
คนน้อยมันก็เล่นกันเยอะมันก็หมดแรง
ดูตั้งค่าจอ วันนี้มันยกไม่ขึ้นจริงๆมันยกขึ้นได้แค่นี้
โอ้ยังไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
ดีแล้วแหละพี่ ก็ถ้าไม่หยุดก็จะก็จะจอด
เดี๋ยวจะพิการนะตอนนี้ก็จะพิการ
เล่นเวท
ไม่
ดี
โอ้แค่นี้หัวไหล่ยังใหญ่กว่าโมย
อายุปีนี้เท่าไหร่
จะสามเจ็ดเล่า
อ๋อห่างกันสองปีเองเกิดสามหนึ่งอยู่ สามสอง
น้องสามแปดสามเก้าแล้ว
สามเก้าปีปีนี้ปีหน้าสี่สิบ
แก่แล้ว
ดีอ่ะ
โอ้อายุเยอะแล้ว พี่ไม่อยากคุยด้วยเลย
พี่
เยอะเลย
แก่แล้วแซ่บนะเว้ย
โอ้พี่เพิ่งยี่สิบปลาย
เหมือนผมเลย นี่อายุสิบสี่เองเสกโลโซเก่าอะ
ถ้าถ้าพี่ยี่สิบเราก็ตั้งสิบสี่อ่ะ
เออใช่พี่
สี่สิบกว่า
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
สามเก้าโหไปแจกอะไรยี่สิบปี
ผมอายุเท่าพี่ไก่ผมก็คงไม่ได้ตีแล้วล่ะพี่
เออเฮ้ยไม่แน่หรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ทำไมมันดูห่อเหี่ยวจังเลย
เออ
จริงๆพี่ผมไม่คิดจะ
มันดูถอดเร็วนะ
เออ
ผมรอปั่นจักรยานกับว่ายน้ำเราอีกสักห้าหกปีอ่ะ
นะ ไม่แน่หรอกเราอาจจะตีถึงเจ็ดสิบก็ได้
อืมไม่หรอกพี่ผมไม่ประเมินตัวเองถึงตรงนั้นหรอก
เหรอ ทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
นะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ตีไปได้
สามเก้าไหลจะหลุดอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวมันก็พอพอจากนั้นไปเราก็ตีเราก็ตีเบาลงก็ไม่เล่น
เฮ้ย เออ ไอเปอร์ตาลอยแล้วไอเปอร์ตาลอยแล้ว เออ
ไอ้ชาร์ปชาร์ปอีกคนไป
เฮ้ยมันมันมันเก่งหรือเปล่า ตื่นเต้นหรือเปล่า
ชาร์ปไปอีกคน
ไอ้เปอร์ไอ้เหี้ยดูนายเปอร์ เดียว เออยืดดีกว่าถ้าไม่ยืดเนี่ยยืดไม่โอ้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
เยี่ยมมากน้องชาย
เมื่อกี้ตีแป๊กใช่ไหม
หายใจกลับแล้ว
ถ้าไปกินพวกไหนกันหรือเปล่า
ซื้อนมมากินแทน อยากกินเหมือนกันแหละ
นี่ไม่ใช่ ช่วยหน่อย
ไม่ไหว เดี๋ยว
เรียกเรียกช่วยหน่อยช่วยเปลี่ยนหน่อย
แข่งก็ปวดอยู่แล้วปวดมากเลยเนี่ย
เออ เยอะไปมันล้านะ มันล้ามันระบม
นี่ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมวนอีกรอบนึงผมก็จะบอกพี่หยงว่า ปล่อย
ไม่เมื่อกี้มันหยิบไม้ไม่ได้หยิบนี้มาให้ไง
ปล่อยเถอะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เลยโอ้ยจะอีกรอบนะบอกพี่พี่ใจนะบอกเดี๋ยวยังไงเรื่องพี่หยกไอ้นี่ยังไงก็เสิร์ฟข้ามไปก่อนนะพี่หยกอย่าอย่าติดให้นะ ถ้าอีกรอบนะจบแล้วนะยกไม่ขึ้นนะ
โอ้ยตีแรงเลยนะ
ใครนะ
นะมันตีแรงมาก
แต่มันใช้แรงไงพี่ แต่ถ้าเกิดตีอย่างผมอ่ะเจอเหนียวเหนียวอ่ะ
มีแต่เสียงอ่ะ
เดท
ไป
เฮ้ยซิ่งว่ะเฮ้ยซิ่งเว้ย
สาวบอกกูจะไม่เอานะเมื่อกี้แล้วยังโยกอีก
ไอ้ชาร์ป สู้ๆเว้ย
ตีแบบล้าล้า
ตีแบบคนทรมานอ่ะตอนนี้ โอ้สวย
เดี๋ยวจะลากไปเกมสาม เกมสามถ้าหมดก่อนเสร็จผมนะผมบอกก่อน
ผมก็หมดเหมือนกัน
ถามหมดแล้ว เฮีย ตบไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่ตีพี่โทษทีเนาะ
อุ้ย
พี่สี
อ่าแล้ว
สี เออ ดีพี่ค่อยๆ
เริ่มหมดฝั่งนู้นเริ่มหมดแล้วเต็มดิ มาดิ มาดิ
พี่ไม่เหลือ
โอ้ดีแล้ว
หมดไหม ล้าดิ
ไอเปอร์มันเหนื่อยแล้วว่ะได้เปรียบ
พี่โอไหวเปล่า
ของเรา
ไหวเปล่า พี่พี่ตีไปเลย เออ ดูนะ
ไม่ไม่
โอ้ยภาพพี่เป็นงั้นเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่เมื่อกี้นั่งไม่ได้ยิน คิดเรื่องแบบว่า เหี้ย
ภาพผมสิทุกคน
ไม่ได้หนักเลยนะแต่มันไม่ปวดตัว จะปวดที่มันจริง
แต่ตอนมันทำเป็นแบบพี่มันเหมือนเราตื่นเช้าเลยนะ ร่างกายเราเลย
หรือมันเก่งกว่าปกติ ไม่ใช่มันลืมลืมของตัวเอง เอาที่ไหน
เออ
เออคือไม่ได้รวมไม่ได้ไม่ทันอ่ะทุกที ทันทุกที
ไม่นับได้ไหมลูกเนี่ย แหม
ทันมันต้อง
มันพลิกมันพลิก
แล้วปกติก็จะมีแต่บางทีก็จะแบบนู่นนี่มันติดโยกบางทีมาคิดนิดหน่อยโหเดี๋ยวไม่มีงานแล้วเราด้วยคิดไม่ทัน รีบ
ตอนแรกผมก็จะสั่ง แต่ผมมาเห็นอีกทีตอนปิดรับออเดอร์ สักพักนึงปุ๊บเลี้ยวเลยเข้าโลตัสตรงนี้ ซื้อน้ำเต้าหู้กินแม่งก่อนเลยไม่อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถ
ซื้อนมมาเลยนะ ดีมันได้ทุ่มนึงอ่ะเพียงแต่ว่า พี่ไม่เผื่อไม่ได้ดูโทรศัพท์ไง
ทำไมอะผม
พอพี่มาดูทีนึงความความรู้สึกตัวหมด
แล้ว แล้วที่มันตลกมากคืออะไรไหมผม เดินไปพี่ครับ
ขอกล้วย
เหลือแต่หัวหอม นี่แหละสั่งกูจะแดกกล้วย บอกหัวหอมแดกเลย
ไม่ มันมันแทนกันไม่ได้
แล้วหัวหอมกูแดกได้ไหนไอ้เหี้ย
มันแทนกันไม่ได้
หัวหอมหัวหอมเนี่ยนะเออมันไม่ใช่หรอวะพี่
ใช่ไง ไอ้ตัว มันแทนกันไม่ได้
กลัวแล้วบอกเนี่ย
ผมเดินไปบอกมีกล้วยไหมครับไม่มีค่ะมีแต่หัวหอม
ทางเซเว่นนะ
โอ้พี่ พี่สีโอ้โคตรฟิตเลยอ่ะ เฮ้ย
ยัง
ทำไมเนี่ย
พี่แกอายุเท่าไหร่วะ
ไหวเปล่า
เกี่ยวกล้องที่หาย
มามา
พี่ศักดิ์เหรอ
เกี่ยวกล้องที่หาย
ไม่ดูนะแกถ้าจะไม่ผิดเหมือนแกเคยบอกผมเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องถามก็
เออ
ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ แต่เดินนานอยู่นะ
เออหรือหรือรุ่นเดียวที่กลับ หรือรุ่นเดียวที่กลับมา น็อตเดี๋ยวก็เป็นลมนะเราอ่ะ
ล้มไง
โอ้โห
ตาม
เฮ้ย
ตามอ่ะ
ไอ้นี่ก็สุดแล้วไอ้นู่นมันก็มาด้วยอ่ะ ป๊อประวังตะคริวขึ้นนะป๊อป
เดินพอพี่วันนี้เดินตีพอ
อย่าเดินเยอะไอ้อย่าวิ่งเยอะ
เองเองเอง
ตรงนี้
ทรมานอ่ะ
อืม
เฮ้ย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 
เดินไป
โทษทีครับ
ยูโรยูโร
มือสแกน
เขาเขา
เออ เออ ใครบอก อ๋อเขาพูดไม่เขาพูดป้าบ่นมาว่า
พี่หยกนอนหลับฝันดีแล้ว
ไม่ใช่เขาพูดลุงแม่กลัว
ไปใหญ่วันนี้เพี้ยนเพี้ยน
กลัวว่าไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ไปงานไปป้า
อ๋อไม่หรอก
อืม
ผมไม่รู้ไม่เดี๋ยว ก่อนเนี่ยเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกเสียเองก็ก็ฟัง ก่อนผมก็งงถามแกประจำแหละ
เออ
กล้องเสีย
ไม่ รู้ว่าแกกลัวแต่ป้าแก
หมดแรงแล้ว
แกแกไปดู ใช่ไหม จริงแก
ไม่แต่แต่แต่น้ำแต่น้ำเคยให้ลุง แต่น้ำแต่น้ำเคยให้ลุง
เฮียแล้วพี่แม่ง
แต่น้ำเคยให้ลุง ไม่รู้
ตั้งตัวก่อน
หัวแม่งตื้อ
เคยได้ยิน
จิ้มจิ้มอย่างเดียวเลย
มากเลย
คุยให้ฟัง
พูดว่าไงนะ
เหมือนแบบอะไรให้ลุง ลงมากเลย
วันนี้
เหนื่อยอะไร ไม่เห็นเหนื่อยเลยวันนี้
ไม่เหนื่อย
ห้าเกม
เหนื่อยมาก
อาจจะเหนื่อยวันนั้นเดินเยอะหมื่นสองพันเก้าเปล่า
ไม่ถึงไม่ถึง หมื่นต้นต้น
วันนั้นใครเดินมา
พี่พี่พี่แชมป์พี่แชมป์หมื่นสาม
เออ
พี่แชมป์เดินโคตรโหดเลย
อะไรเท่าไหร่
ยูโรวิ่ง
ยังมา ยืนมายืน อยู่ที่ไหน
ตอนเดี๋ยวผมไปสองคนตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ก็ได้
นะ เราเห็นพี่เห็นพี่บอยเขาจะนัดลูกกันผมก็บอก
พี่หยกวันเสาร์ร้านคนเยอะปะ
เยอะทุกวัน
อยากกินอยากกิน
เมื่อกี้ได้สั่งไหม
ไม่สั่งครับผมผมไม่กินผมไม่กิน
อ๋อไม่กินดิบ ลืมไป
ไม่กินเย็นเหรอ
กินเย็นต้องแดกก่อนห้าโมงเช้า
ทำ fasting
ทำ fasting ไง ทำ fasting สิบหกชั่วโมง
เหรอ อ๋อกินห้าโมงเย็นแล้วไปกินอีกที
แปดโมงเช้า
เหรอ
ครับ
แล้วอย่างพี่พี่กิน สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยแล้วไปกินอีกที สิบเอ็ดโมงเที่ยงอีกเนี่ย
เว้นคือ fasting
แต่มื้อเดียว
fasting ก็คือกินกินคำสุดท้ายจนถึงกินคำแรก
เฮ้ยเขาเอาเอาอีกเซตนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
เอาไปไปไปเซตเซตไปจบจบ
มันจะไอ้นั่นนะมันจะทรมานตัวเอง
เหรอ
ทรมานตัวเองพี่
แต่แกแกมื้อเดียวจัดหนักเลย
ปกติยิ่งตียิ่งมันอ่ะตอนนี้ยิ่งตียิ่งทรมานเนี่ย
นี่ไง แกกินสิบเอ็ดโมงแล้วก็สิบเอ็ดโมง
แต่ก็มีผลไม้บ้างนิดๆหน่อย
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ถือว่าฟาแล้วพี่ถ้ากินปุ๊บถือว่า
ๆแต่ก็เย็นนี่ก็ไม่กินนะ
ก็คืออย่างที่บอกนะถ้า fasting
เย็นไม่กินนะเย็นนะไม่กินแล้ว
อย่างที่บอก fasting มันคือ
ไม่รู้ว่าตั้งแต่เอาตีสัก สี่โมงเย็นแล้วกันอ่ะ
อ่ะสี่โมงเย็นจนถึงสิบเอ็ดโมงก็
เออ
เท่าไหร่หกเอาไม่ใช่แปดแปดบวกสิบเอ็ดก็สิบเก้า
อืม
สิบเก้าห้า ก็สิบเอ็ดสิบเก้า กินแค่ห้า
สิบแปดสิสิบแปดแล้ว
ได้สิบแปด
สาม
ก็ได้ครับ
สิบแปดนี่ก็เยอะแล้วสิบแปดชั่วโมงอ่ะ
แต่แต่มื้อเดียวทีเดียวไม่ไหวหรอกพี่ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามคือมื้อเดียวไม่ไหว ไปได้
เราเป็นพระไง
ว่า
ผมเป็นพระ มื้อเดียวเลยด้วย เก้าโมงเสร็จจบเลย
อืม
พระสายสายสุกิน
อืม เป็นพระก็กินฟาสหมดเลยดิ
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้จะทำไมพระพระประเทศไทยแม่งอ้วนที่ไหน
เออ
ไม่เขากินดึกไงพี่พวกนั้นอะพวกนั้นแอบกิน
นะ เออ
โอ้โหดูก็รู้
บางทีถ้าเกิดคนมันจะไม่อ้วนไม่มีทางอ้วนอะ
ไม่มีทาง
หรืออ่ะมีเนื้อหน่อยๆแต่มันจะไม่เป็นแบบเนี้ย
ใช่มันมีพุงพุยอ่ะอันนั้นคือกินกลางคืนแน่นอน กินแล้วก็นอนขนาดนอนแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็กิน
เออเป็นพระออกกำลังกายได้ไหม
แล้วแล้วก็พี่
ก็นี่ไงพระเขาก็ฝาดวัดอะไรพวกนี้ไงออกกำลังกายไง
อ่าอีกอีกสำคัญอย่างหนึ่งอ่ะไอ้ที่อ้วนอ่ะ อาจจะเป็นเพราะกินจุเข้ามาเยอะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็มีฝาดวัดเลยน่าจะมี
พอเขาได้พอเขาน้ำปานะได้
ใช่ของหวานเยอะพวกพวกของหวานอ่ะอ้วน
กินได้ใช่ไหม
เขากินนมกับน้ำหวานได้
ใช่กินน้ำหวานได้ก็ก็นั่นแหละก็เลยอ้วน
กินนมได้
เนี่ยผมไม่ได้กินไขมันจริงจังเลยปีนึงแล้วเนี่ย มีหลุดบ้างอะไรอย่างนิดนึง สองสามครั้งเอง
ดีมาก
ผมรอให้ปีหน้ากับปีหน้าก่อนจริง
ทำทำทำได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องกินก็ได้นี่
รู้รู้วิธีแล้วไงนี่รู้วิธีแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวจะไปจะฝึกกินจุแล้วเนี่ย
สร้างกล้ามเนื้อเหรอ
ใช่ครับ เมื่อวานไปกินข้าวแถวบ้านร้านตามไอ้ตามสั่งสั่งกับข้าวมาห้าอย่าง
คนเดียวเหรอ
ปลากระพงผัดชา
คนเดียวเนี่ย
ปลากระพงผัดชา ยำทะเล
โอ้ไม่กินดุกินดุมากเลยอะ
ปลาหมึกทอดกระเทียม อะไรนะนี่ไข่แดง แล้วก็หอยนางรม
กินดุมากเลย
มันไม่อิ่มนะ
กับข้าวห้าอย่างคนเดียว ไม่อิ่มได้ไง ต้องอิ่มแล้ว
ไม่อิ่มไม่อิ่มจริงๆจนไปครั้งแรกพี่เจ้าของร้านเออแน่ใจใช่ไหมผมสั่ง เขาถามว่าใช่แน่ใจใช่ไหมว่าสั่งกินหมดหมดครับ มันพอมันออกกำลังกายแล้วมันกินได้เยอะจริงๆนะ
เอาจริงนะ ห้าอย่างเยอะนะ
แต่แต่ผมไม่ได้กินข้าวนะเพราะผมตอนเช้าผมกินข้าวไปเยอะแล้วไงผมคุมคาร์โบไฮเดรต
แล้วออกกำลังกายใหม่ๆเสร็จใหม่ๆนี่กินไม่ค่อยลงนะ
อุ้ยออกกำลังกายผม
ผมนี่สั่งพวก โบ้เลยอ่ะ
นะ
ผมออกกำลังกายแค่สิบห้านาทีก็ผมไม่
เนี่ย ไม่ไม่มาออกกำลังกายเนี่ยอย่างตีแบดเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห สองชั่วโมงสามชั่วโมงยังกินไม่ได้เลย
มันแน่นผมแน่นไง ไม่ใช่นั่ง นาน
ร่างกายเรามันไม่นั่นอยู่ มันเลือดลมมันสูบฉีดนะนั่นน่ะ
คืนนี้คนน้อย
มันเป็นเหนื่อย
จะเหนื่อยไปหน่อย
มันเป็น
ตีสี่คนเหนื่อยคนเดียวพี่ก็เหนื่อยใจ
โอ้ยแอคแอคหน่อยแอคหน่อย
น่าน่าจะมาลงมือเอสนะ
ห้าร้อยเจ็ดแล้ว
ดักผิดทาง ดักผิดทาง
ไม่เอาไม่เอา
ไอเวียดักผิดทาง
ไม่เก็บ เดี๋ยวไว้ก็หายแล้ว
ก็บอกมาจ่ายพัดไง
อ่าแหละถ้าไว้ที่เราก็ต้องเสียเบียร์นั่นแหละ
อะไร
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องจ่ายเขา
เดี๋ยวเธอก็ต้องจ่ายพี่หยกอีก
นะ
เธอก็ต้องจ่ายพี่หยก
แต่พี่หยกยังไม่มีแล้วมันเลี้ยงห้าร้อยพี่หยกยังไม่นั่นหรอก มันความเป็นจริงแต่พบตอนไปเที่ยวกันนั้นแหละพบไปติ๊บเด็กกันนั้นแหละ
แต่เธอต้องจ่ายพี่หยกหลาย
เพราะว่าถ้าติ๊บเด็กมันไม่ต้องโอนไงมันไม่ได้โอน
ใช่เหรอพี่
เธออย่าพูดเรื่องนี้บ่อย
ผมไม่แข่ง ใครต้องดูมือถือแน่เลย
ของพี่ป่ะ
มีน็อตแน่เลย
ลูกอะไรวะ
แม่งไปแม่งไม่กลับ
ไม่มีด้วย
เออชาร์กอะไรเปล่าเฮ้ยมันนั่งมันรู้อะไรชาร์กอ่ะ
ไม่ตามบอก
น็อต
เออใช่ใช่ใช่
ตบเริ่มตบให้ตายฮะ
พี่พอไปก่อนนะพี่
เอ้ย
เฮ้ย โอ้ถ้าทำกันแบบนี้ก็ไว้ไม่ได้แล้ว
อย่าเรียกอย่าเรียกพี่เลยดีกว่า
เออ ถ้าตีกันแบบนี้นะ
น้องจะตีน้องจะตีไม่บอก
โดนแล้วอาจารย์ป๊อป โอ้โห
เฮ้ย
วันนี้คุณน้อยพี่ เหมือนคุณไม่ออก เหมือนเหมือนออกมาปุ๊บอ้าวลงเล่นอีกแล้ว
เออโอ้ตอนนี้ลงสิคนมัน ยังไม่มีธุระ
เอ้ย
ทีหนึ่งเหรอ ลูกแม่งโคตรตื้อ
เอาลูกนี้เล่นไหม เอาลูกนี้เล่นไหม
รู้ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ลูกขนไก่มันสังเคราะห์อะไรทุกอย่าง
เลอแล้วตียังไงมันพุ่งเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อมัน
มันแค่ทน
อ่า
เอาลองไหม
โอ้เฮ้ยมันมันมันแรงมากเลยนะ
ลองไหม
อ่า
ลูกสังเคราะห์นะ
เออลองดูลองดู
มันถูกนะเจ็ดร้อย
แล้วมันพังยากเลยนะ
ใช่ใช่
เหมือนกับลูกยางอ่ะ
เป็นไงบ้างอาจารย์ป๊อปดีไหม
มันหยุดดีพี่มันหยุดดี
มันหยุดมันหยุดลูกมันหยุด
มันทนอ่ะมันเจ็ดร้อยเองพี่เนี่ย
ใช่แล้วมันเหมือนลูกยางแบบเมื่อก่อนไง
ถูกมากเลย
พอดีทำเอ้ย
ลุงไม่ไปเลย ลูกลูกนั้นต่อยลูกดีแค่ไหนพี่จะตีตีแป้งอ่ะก็พัง
เหรอ
อ๋
นั่นก่อนไม่ผ่านมันไม่แตก
จะมา
ทนทน
มามาอย่างเงี้ย
อันนี้เหมาะกับพวกมือปอกแตก
อืม
เพราะ
มันเปลืองลูกอยู่
ใช่ไม่เกินเหมือนเหมือนลูกไอ้นั่นแหละครับลูกพลาสติกอ่ะ
ใช่
แบบนั้นแหละอันนั้นเล่นเราเล่นไม่ได้หรอกพี่
อันนั้นลูกยางนะลูกยาง
เออลูกยางลูกยาง เราเล่นไม่ได้ไม่ตกทีตาแตก
พุ่งระเบิดเลยอ่ะ
ตาแตกอ่ะ
ออกมาขอ
อ๋อแต่งเลย
เข้าคอเลยเพ่
เอาอะเข้าแล้ว
เข้าคอเข้าคอ
ได้เสียวได้เสียว
โอ้โหจัง โอ้โห
น้องไม่ต้องท้าพี่มันไม่ตกใครไม่ตายน้อง
โอ้โหจับเขาตก มันไม่เป็นไรเลย
โดนพี่ไม่ไม่มีแรงนะ แต่มันจะพอตกไปมากๆนั้นเสิร์ฟสติเนสแล้วไป พอแล้วพอ
มันจะหลุดมือป่ะ
ฮะ
มันยังหนืดอยู่ป่ะ
ไม้มันดีนะ
ไม่ไม่มันจะหลุดมือป่ะ
ไม่หลุดพี่
เน่าแล้วเนี่ย
ไม้ดี
เออ
เก้าเก้าไอ้เก้า
ไอ้เก้าพัน
เก้าพัน ไม้แม่งดีอยู่นะ
แต่พี่ชอบสี่สามยูก็เลยจะพยายามจะให้ชินสี่ยู
จริงๆนะ ท้ายเกมผมควรซื้อไอ้เก้านี่เก็บไว้
เอาป่ะ
ไม่เอา
ว่าเปอร์มันท้า
เพราะผมใช้ไอ้เนี่ยตีตลอดมันไม่ไหว
อันนี้คือ
แซดสอง
กี่ยูอ่ะ
สี่
ตกทั้งคืนเลยลูกเนี่ย
พี่เพิ่งจะมาหัดเล่นเนี่ยจะพยายามใช้สี่ยูให้ได้
คุ้มค่าเน็ตนะคุ้มค่าเน็ต
จะพยายามจะใช้สี่ยูฝึกใช้สี่ยูเพราะตัวติดตั้งแต่สองมาสี่มันเบาไง
ใช้สี่
เออนี่กำลังกำลังฝึก
สาม สามจะสนุก
โหลพังแล้ว
เอาพังแล้วเหรอ
มันจะสนุก
เอาอีกไหมอีกไหม
พอแล้วพี่
พังยัง
ไม่ไม่ขนมันหลุดไปเที่ยวนึง แต่ยังไม่
เอาพวกนี้มันตีกันแรง
พี่ ผมเคยใช้ลูกเนี้ยตอนแรกปีกมันหักใช่ป่ะ
อ่า
แล้วตบทีนึงอ่ะปีกไม่หัก
ดึงมา
เฮ้ย เนี่ย
เออเป็นแฟนเลยอ่ะ
หายแล้วพี่
เฮ้ยจานฟอก
แฟนแฟนตาแตกเลยอ่ะ